สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 15 กันยายน 2564 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยข่าวดีที่น่าจะทำให้เพื่อนๆ พอใจชื้นกันขึ้นมาได้บ้าง กับอาการบาดเจ็บของทางฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งพุ่งแรงของทีมเรากันก่อนเลย ดาวเตะวัย 18 ปีมาได้รับบาดเจ็บข้อเท้าหลุดจากเกมที่ทีมของเรายกพลไปบุกถล่มเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดแบบขาดลอยถึง 3-0 ที่สนามเอลแลนด์โรดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาถูกปาสการสตราลกองหลังของลีดส์ย่ำใส่แบบเต็มๆ จนทีมแพทย์ของสโมสรต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน และล่าสุดเจ้าตัวก็ได้รับการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วเมื่อวานนี้ แรกเริ่มเดิมทีมันก็มีความเป็นกังวลกันว่าหลังเข้ารับการผ่าตัดแล้วเอลเลียตจะต้องรักษาตัวยาวนานขนาดไหน และจะมีโอกาสที่เขาอาจจะต้องปิดเทอมฤดูกาลใหม่นี้ไปก่อนเพื่อนหรือไม่อย่างไร ทว่าล่าสุดคุณหมอจิมโมซอนแพทย์ประจำทีมของเราซึ่งเป็นคนแรกที่เข้าไปปฐมพยาบาลเอลเลียตในสนามก็ได้ออกมาอัปเดตอาการของเขาร่วมกับทางคริสมอร์แกนนักกายภาพของทีม ทั้งนี้เขาก็ยืนยันว่าการผ่าตัดของเอลเลียตนั้นเป็นไปด้วยดีแล้วเจ้าตัวจะสามารถกลับมาลงสนามให้กับทีมของเยอร์เกนคล็อปได้อีกครั้งในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ฮาวี่มีอาการกระดูกเคลื่อนที่บริเวณข้อเท้าซ้ายของเขาระหว่างเกมกับลีดส์ยูไนเต็ดคุณหมอโมซอนให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร เราลดอาการของการเคลื่อนที่ของกระดูกได้ในทันทีตั้งแต่ที่เขายังอยู่ในสนามและเมื่อวานนี้ฮาวี่ก็ได้เข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาการแตกหักและเส้นเอ็นที่ได้รับเสียหายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ การผ่าตัดเป็นไปได้ด้วยดีและกระบวนการฟื้นฟูสภาพร่างกายเพื่อให้เขาสามารถกลับมาลงสนามได้อีกครั้งก็ได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้วตั้งแต่ตอนนี้แต่เราจะไม่ไปกดดันเขาด้วยการกำหนดกรอบเวลาใดๆขึ้นมาทั้งนั้น สิ่งที่เราบอกได้ในเวลานี้มีเพียงแค่ว่าเรามั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมและคาดหวังว่าเขาจะสามารถกลับมาลงสนามให้กับทีมได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้หลังเข้ารับโปรแกรมการฟื้นฟูสภาพร่างกายแล้ว ไหนๆก็เริ่มต้นด้วยการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูความพร้อมของนักเตะในทีมของเรา และสิ่งที่เราได้เห็นจากการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้กันบ้าง หนึ่งในนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บจากช่วงพักเบรกทีมชาติ ก็คือทาคุมิ มินามิโนะดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นที่ได้รับบาดเจ็บข้อเท้า จนต้องถอนตัวกลับมาจากทีมชาติก่อนกำหนด นั่นทำให้เขาพลาดการมีส่วนร่วมกับทีมในเกมถล่มเอาชนะลีดส์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ล่าสุดมันก็มีข่าวดีเมื่อเจ้าตัวสลัดอาการบาดเจ็บและกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วเมื่อวานนี้ อย่างไรก็ตามในรายของโรแบร์โต เฟอร์เมโนดาวยิงทีมชาติบราซิลที่ได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงจากเกมกับเชลซีตอนก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติก็ยังไม่สามารถกลับมาลงซ้อมได้ ดังนั้นคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงสำหรับทีมของเราในโปรแกรมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเอซีมิลานในค่ำคืนนี้ ทางเยอร์เก้นคล็อปน่าจะวางหมากมาระบบการเล่นแบบ 4-3-3 เหมือนเดิม ผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมลงเฝ้าเสาตามปกติ คู่ปะกหลังตัวกลางก็จะเป็นหน้าที่ของโจเอลมาติฟและเวอร์กิลฟานไดที่ลงเล่นร่วมกันเป็นตัวจริงต่อไป ฟูลแบ็กทั้งสองข้างยังไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร โดยมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนประจำการแบ็กขวา และแอนดรูโรเบอร์สันอยู่ทางแบ็กซ้าย แผงมิดฟิลด์เมื่อไม่มีเอลเลียตก็จะเป็นหน้าที่ของจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมลงเล่นร่วมกับเตียโกอัคันทาราและฟาบินโยขณะที่3ประสานแดนหน้าเมื่อไม่มีเฟอร์เมโนก็จะเป็นโอกาสของเดียโกโชตาได้ลงสนามต่อเนื่องล่าตาข่ายร่วมกับทางโมฮัมเหม็ดซาลาและซาดิโอมาเน่ มาดูความพร้อมของทีมเรากันไปแล้วข่าวที่3ของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูทางฝั่งคู่แข่งอย่างเอซีมิลานกันบ้างว่าขุมกำลังของพวกเขาจะเป็นอย่างไรกัน ทั้งนี้พวกเขาจะไร้ศูนย์หน้าตัวเก่งประจำทีมอย่างทางซลาตัน อิบราฮิโมวิชที่เพิ่งหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บหัวเข่าและเพิ่งลงสนามเป็นตัวสำรองทำประตูช่วยทีมเอาชนะราซิโอ2-0 ในเกมบิ๊กแมตช์ของเซเรียอาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามล่าสุดสเตฟานโน ปิโอลีกุนซือของโรโซเนลี่ก็ยืนยันว่าดาวเตะวัย 39 ปีมาได้รับบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายซ้ำไปอีกทำให้เขาจะไม่ได้บุกมาเยือนแอนฟิลด์ในค่ำคืนนี้ อิบราฮิโมวิชอยากจะลงเล่นเป็นตัวจริงแต่เขามีอาการบาดเจ็บที่เอ็นดังนั้นมันคงจะดีกว่าหากเราไม่เสี่ยงส่งเขาลงเล่นปิโอลี่กล่าว ชีรูอาจจะเป็นส่วนสำคัญของเกมผมจะเลือกระหว่างเขาและเลบิชว่าใครจะได้เป็นตัวจริง ทางฝั่งของเยอร์เก้นคล็อปกุนซือใหญ่ของเราก็ออกมาพูดถึงอิบราฮิโมวิชก่อนเกมนัดนี้ด้วยความชื่นชมแม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บอย่างที่แจ้งไปแล้วเมื่อสักครู่ก็ตาม ซลาตันคือสุดยอดนักเตะเลยนะ คล็อปกล่าว ผมได้ดูวิดีโอจังหวะที่เขาได้รับบาดเจ็บเมื่อหลายเดือนก่อนมาบ้าง ผมไม่มั่นใจว่าเขาได้เข้ารับการผ่าตัดมาหรือไม่ แต่มันยังเป็นช่วงต้นของการต่อสู้เพื่อกลับมาอยู่เลย อย่างไรก็ตามสิงโตไม่พักยาวหรอกนะ เขาพูดถูกเสมอ เกมล่าสุดเขากลับมาลงสนามได้หลังต้องพักไปยาวและยิงประตูได้ในทันที เขาคือคนสำหรับช่วงเวลาพิเศษของเกมอย่างแท้จริง หากเขาไม่ได้เล่นชิรูหรือเลบิชก็จะได้ลงเล่น พวกเขามีโปรไฟล์ที่แตกต่างกันเล็กน้อย แต่ต่างก็เป็นนักเตะที่ดี มันจะเป็นเกมที่น่าสนใจทว่าแน่นอนว่าซลาตันคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดเท่าที่โลกฟุตบอลเคยเห็นมา เขาเองก็รู้เรื่องนั้นและเน้นย้ำมันมาอยู่เสมอ ผมเองก็ชื่นชอบเขานะ ผมชอบในความมั่นใจที่เขานำลงสนามไปด้วย การที่เรายังเห็นร่างกายของเขาฟิตแบบนั้น ทั้งที่บางคนต้องเลิกเล่นไปแล้ว ตั้งแต่อายุน้อยกว่าเขาเยอะเลยด้วยซ้ำนั่นเป็นเพราะว่าเขารักษาสภาพร่างกายของตัวเองให้ดีเยี่ยมอยู่เสมอ และเขาก็มีความต้องการที่จะลงเล่นในเกมฟุตบอลระดับสูงให้นานที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ ใช่เลยในตอนนี้เขายังสามารถลงเล่นได้ให้กับทุกลีกในโลกนี้ นั่นแหละคือสิ่งที่พิเศษมาก ไหนๆก็พูดพาดพิงมาถึงการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันไปแล้ว ข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูประเด็นของฟุตบอลยุโรปที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทีมของเราโดยตรง แต่มีอดีตนักเตะเก่าของเราอย่างเจมี่คาราเกอร์ปากกระหลังเลือดผู้ดีที่เข้ามาเป็นตัวละครหลักของข่าวนี้ จึงขอหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันพอเป็นสีสัน เมื่อคืนนี้มีการแข่งขันฟุตบอลกันหลายคู่ และหนึ่งในนั้นก็คือการลงสนามของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยกพลบุกไปเยือนทีมรองบอลอย่างยังบอยส์เบิร์นสโมสรชื่อดังจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พวกเขาได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากคริสเตียโนโรนัลโดตั้งแต่นาทีที่ 13 ของการแข่งขัน ซึ่งเป็นการยิงประตูที่ 3 ของเจ้าตัวจากการลงสนาม 2 นัด นับตั้งแต่กลับมาร่วมทีมเป็นคำรบที่ 2 ในจังหวะนั้นเองที่ทำให้แกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมของทางเรดเดวิลร้อนรนรีบออกมาโพสต์คลิปของตัวเอง ขณะกำลังหัวเราะด้วยความดีใจ พร้อมกับใส่แคปชั่นเป็นอีโมจิรูปแพะหรือ GOAT ซึ่งเป็นตัวย่อมาจาก Greatest of All Time หรือเก่งที่สุดตลอดกาล อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นเหมือนฟ้าจะเล่นตลก เมื่อทางอารอนวานบิซากามาถูกใบแดงไล่ออกจากสนาม และทางยังบอยส์ก็ทวงคืน 2 ประตูรวด โดยเฉพาะประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแซงคว้าชัยชนะเหนือยูไนเต็ดไปได้ 2-1 นั่นทำให้คาราเกอร์ได้โอกาสแซวกลับในทันที หลังจากก่อนหน้านี้เนวิลเคยสัมภาษณ์ถึงขุมกำลังของลิเวอร์พูลและชี้ว่ายูไนเต็ดมีโอกาสที่ดีกว่าในการคว้าแชมป์ ทั้งนี้คาราเกอร์ได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของเขาเป็นรูปของเนวิลหลังจากอายจนต้องเอามือปิดหน้าเอาไว้ เมื่อปีศาจแดงต้องเป็นฝ่ายปราชัยกลับออกมา และนี่ก็คือการแซวกันแบบเจ็บๆคันๆอย่างที่สุด เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดของทีมเราอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันบ้าง ดาวเตะวัย 29 ปีเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกแค่เพียง 2 ปีเท่านั้น และสโมสรก็กำลังเดินหน้าพูดคุยสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งล่าสุดทางไซมอนจอร์แดนอดีตประธานสโมสรของคริสตัลพาเลซก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่ามันเหมาะสมแล้วหากจะมีการเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับซาลาห์ในการต่อสัญญาฉบับใหม่หนนี้ มันสมเหตุสมผลนะที่จะมีการเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับเขา จอร์แดนกล่าว เมื่อคุณดูสถานการณ์ของซาลาห์คุณจะต้องดูว่าเขามีคุณค่ากับลิเวอร์พูลมากน้อยเพียงใด การจะหาตัวแทนของเขาจะต้องใช้เงินมากขนาดไหน ดังนั้นหากคุณต้องมาหาตัวแทนของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เพราะไม่อยากจะเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับเขา คุณก็ต้องทุ่มเงินกับนักเตะใหม่ระดับ 100 ล้านปอนด์ อันไหนมันจะคุ้มค่ากว่ากัน หากคุณซื้อนักเตะเข้ามา 100 ล้านปอนด์ ค่าเหนื่อยของเขาคนนั้นจะเป็นเท่าไหร่ มันอาจจะเป็น 3 หรือ 4 แสนปอนด์ต่อสัปดาห์ บวกกับเงินที่ต้องจ่ายไปอีก 100 ล้านปอนด์ ดังนั้นคงไม่มีใครไปทำแบบนั้นหรอก เราต้องทำให้มันสมเหตุสมผลในด้านการเงิน พวกเขาจะต้องหาจุดลงตัวระหว่างสิ่งที่นักเตะร้องขอกับสิ่งที่สโมสรได้ยื่นไปให้ นั่นแหละคือการเจรจา แต่ผมก็สงสัยว่าซาร่าจะได้สัญญาตามที่เขาต้องการหรือไม่ เขาเหลือสัญญาอีก 2 ปี ลิเวอร์พูลอาจจะยังไม่ทำมันในตอนนี้ก็ได้ แต่หากปล่อยให้เวลาล่วงเลยไป สื่อจะเป็นคนกดดันพวกเขา เปแอสเชก็รออยู่ พวกเขาอาจจะบอกว่าอยากได้เงินเท่าไหร่ล่ะ บรรดาสโมสรจากสเปนก็จะเข้ามาร่วมวงชิงตัวเขาด้วย ดังนั้นทั้งหมดนี้มันขึ้นอยู่กับจุดยืนของลิเวอร์พูลที่ต้องต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเอง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ